ทุกครั้งที่กอดกัน ทุกครั้งที่ฉันและเธอไม่เข้าใจ ทุกครั้งที่ปลายสาย ทุกครั้งที่ปล่อยทิ้งกันเอาไว้ ใจ จะไว้วัน เป็นเหมือนกัน แอบเหนือฉัน ไหม ทุกครั้งที่กอดกัน ฉันไม่รู้เลยว่ามัน พาเราไปที่ไหน และทุกครั้งที่ห่างหาย ฉันไม่รู้ว่าจะเสียเธอไปไหม ใจ จะไว้วัน เป็นเหมือนกัน แอบเหนือฉันบ้างไหม เคยต้องเสียดาย และเพราะฟูมฟายอย่างที่ฉันเป็นหรือเปล่า ปล่อย ให้ใจ ฉันได้เธอบอก ให้รู้ เธอบอกได้ไหม อยากให้รักไม่เป็นเช่นไร ก่อนที่ใครสักคนต้องเสียน้ำตา จะไว้วัน เป็นเหมือน ฉันเป็นหรือเปล่า ปล่อย ให้ใจ ฉันไร้ทางออก ไม่รู้เธอบอกได้ไหม อยากให้รักไม่เป็นเช่นไร ปล่อย ให้ใจ ฉันไร้ทางออก ไม่รู้เธอบอกได้ไหม อยากให้รักไม่เป็นเช่นไร ก่อนที่ใครสักคนมาเสียน้ำตา
สวัสดีชาวซีทุกคนครับผม
อ่าพวกเรา Singular ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ ขอบคุณมากนะที่ยัง ร้องเพลงกันเสียงดังฟังชัดน่ารักที่สุด ขอบคุณด้วยครับก็ เอ่อ วันนี้เป็น
ครับผม
เอ่อ งานซีดครั้งสุดท้ายของปีของปีนี้นะฮะก็เอ่อเราสองคนก็
ใช่
อวยพรปีใหม่ ล่วงหน้าเลยแล้วกันนะฮะก็ขอให้ทุกคน เอ่อร่ำรวยความสุขนะฮะแล้วก็ร่ำรวยเงินทอง เอ่อ
ไม่ใช่ไม่ใช่ Happy Day ไม่ใช่ Happy Birthday
มีใครเกิดวันนี้บ้างก็ Happy Birthday ด้วยก็ได้นะฮะ มีไหม โกหกบอกว่าท้องเสีย มีคนท้องเสียประมาณ สิบกว่าคนนะฮะ โอเค ฟังเพลงกันต่อดีกว่า
ใจเย็นนะใจเย็น
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ผมกำลัง อะไรนะ ขึ้นห้องอยู่
ใช้ได้ใช้ได้แสดงว่าติดตามอย่างเหนียวแน่นนะครับ คุณใหญ่เขากำลังกำลังจูนสายกีตาร์อยู่รอคุณใหญ่แป๊บหนึ่งนะ
อยากเห็นเยอะกว่านี้ใช่ไหมฮะมาแป๊บเดียว
อะไรนะ
ทำไมไม่กลับบ้าน ทำงานครับไปทำงาน เฮ้ยจริงๆแล้วผมชื่อนัทนะครับเขาเข้าใจผิด
ไปไหนมาบ้านช่องไม่กลับ
ก็อวยพรแล้วกันครับก็ทั้งปีใหม่แล้วก็คริสต์มาสด้วยแล้วกัน
Birthday ให้หน่อย
ใช่ก็ขอให้มีความสุขมากๆครับถ้าพูดถึงคริสต์มาสนี่คุณซินคิดถึงอะไรฮะ
ใช่ คิดถึงอะไรอะฮะ
ใช่
คิดถึง
คิดถึง
ตอนเด็กๆแล้วกันนะตอนเด็กๆเพราะเด็กๆเรียนโรงเรียนคริสต์นะฮะก็จะมีทุกคริสต์มาสมี
ตอนเด็กๆนะฮะ มีจับฉลากอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
เอ่อมีจับฉลากมี
อ่าฮะ
การการแสดงมีนางฟงนางฟ้าเอามาบินกันนะฮะให้ไหว้
การแสดง แล้วแล้วปีนี้ เอ่อเสือโคร่งขาวเสือโคร่งเผือก ยังไงฮะ ผมจะแปลงร่างหรือเปล่าเป็นกวางเรนเดียร์อะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห ขอขอเป็นเสือเหมือนเดิมแล้วกัน
เป็นเสือเลย
แต่เขาจะไม่เก็ตกันนะว่ามาจากไหน
เขาเขาเกสเชลดิ
โอเค อ่าก็เดี๋ยวเราจะมีอีกสองงานนะฮะที่สวนผึ้งแล้วก็ที่หัวหินตอน ตอนสิ้นปีพอดีถ้าเกิดใครสนใจอยากไปเคาน์ดาวน์กับเราแล้วก็เพื่อนๆศิลปินคนอื่นเนี่ยก็ ไปกันได้นะติดตามใน Facebook แล้วกัน
โอ้ยเหงื่อแตก ง่วงนอนแล้วอ่ะแกถ่ายคลิปหรือเปล่า
เออ
อ้าวติดเสียงฉันแล้วสิ
ใช่
ง่วงนอนอ่ะ ตัดออกด้วยนะ
เธอคงพอรู้ จากทุกความเป็นไป ในวันที่สองเราไกลกัน แม้ในวันนั้น
ไม่ไหวแล้ว
ยังอยู่เคียงข้าง
อยากจะกิน
เป็นแค่เพียงเมื่อวานผ่านไป เธอคงพอรู้ ไม่ว่านานเพียงใด ไม่นานเกินไปให้ใจฉันจำ จะเก็บมันเอาไว้ ในใจ เมื่อครั้ง มีเธอและฉัน รู้สึก ครั้งนี้ ยัง